พระราชพิธีถวายพระเพลิงสร้างพระเมรุมาตร ราชประเพณีที่มีเพื่อถวายพระเกียรติยศแด่พระมหากษัตริย์ที่เสด็จสวรรคต และยังเป็นนัยยะแสดงถึงบ้านเมืองอันมั่นคง และสงบเรียบร้อยภายใต้เศวตฉัตรของกษัตริย์พระองค์ใหม่แม้ราชประเพณีนี้จะถูกลบเลือนหายไปด้วยภัยสงครามนับ10 ปี ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2อันเป็นเวลาที่บ้านเมืองเริ่มคืนสู่สุขสันติ พระองค์จึงทรงจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอย่างสมพระเกียรติ สร้างพระเมรุขนาดใหญ่ตามแบบราชประเพณีอยุธยาที่ท้องสนามหลวงใกล้พระบรมมหาราชวังจากนั้นพระราชประเพณีอันสำคัญนี้จึงถือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นปึกแผ่นและความมีอารยะของชาติไทยมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือกว่าจะเป็นไทย